สวัสดีครับผมเจอเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็น ค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับผมให้ท่านได้เอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกัน ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็ลอง มาใช้ศาสตร์การจับยาม นะครับจับยามก็คือหาตัวเลขแต่ละ แต่ละวันออกมาแล้วก็ให้ท่านลองเอาไปใช้ดูนะครับผม ดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามานะครับในวันพุธที่แปดกันยายนหกสี่นี้ครับคือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์นะครับมีดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ตามต่อคู่คู่กันมานั่นคือดาวมฤตยู เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่าดาวเรียกอะไรบ้างอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวพฤหัสบดีนะครับผม ครับผม แป๊บนึงนะครับ ครับเห็นไหมครับ คือดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับหรือดาวมฤตยูเลขศูนย์ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งดาวพฤหัสบดีเลขห้านะครับผมจับ สองตัวสามตัวสุดแต่ท่านในถนัดหรือจับสี่ตัวเรียงเลยก็ได้สลับกันดูก็ได้นะครับลองเอา ไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับ แล้วก็มาเราก็จะมา เรียนรู้เรื่อง ศาสตร์ดวงดาวกัน ท่านใดที่มีเบอร์โทรศูนย์ เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์นี่ ค่อนข้างเสียนะครับเสียในด้านไหนด้านสุขภาพ คนที่มีเจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ดอยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ตรงในเบอร์โทรนะครับสามตัวหน้าไม่เกี่ยว นับตั้งแต่เบอร์นับตั้งแต่ตัวที่สี่ไปยันตัวที่สิบนะครับผม นะครับ มันจะทำให้รู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บคือเราจะ ด้านกระดูกจะไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะครับ นะครับจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ใครที่มีเบอร์ตรงนี้ ค่อนข้างที่จะสึกบางทีบางครั้งก็โรค ที่เราเป็นอยู่บางทีเราไปหาหมอหาหมอหาหมอเข้ามา บางครั้งเราอาจจะตรวจตรวจอะไรไม่ค่อยได้มันเป็นให้หาย หาสาเหตุไม่ค่อยเจอ แล้วจะทำให้เราขี้หึงขี้วีนขี้หวาดระแวงแล้วก็จะเป็นคนไม่ค่อยปล่อยวาง ศูนย์ดูตัวเลข ศูนย์จะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะแรงดวงดาวค่อนข้างจะจะค่อนข้างแรง นะครับผม นะครับท่านใดที่สุดถ้ามีตรงนี้ก็ลอง ลองสำรวจดูว่า มันมีอิทธิพลได้จริงไหมที่ผมพูดไหม นะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องกันนะครับท่านใดที่สนใจเรื่องการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับผม อาจารย์มีไลน์กลุ่มให้มีมีไลน์กลุ่มนะแต่แอดไลน์ส่วนตัวมาก่อนนะครับแล้วขอคุยด้วยนะครับผมผมจะขอคุย นะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับ ผมในกลุ่มเราจะมีการวางตัวเลขให้เรียบร้อยทุกวันเลย แล้วก็มีจับคู่ให้เรียบร้อยเลย นะครับผม ท่านใดที่สนใจแล้วสามารถไม่ฟรีด้วย ผมก็อยากให้ท่านได้ เอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคแบบ มีที่มาที่ไปดีกว่า ไม่ได้งมงาย นะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายก็คือไม่ไม่การให้ดวงดาวหรือตัวเลขนี่มันไม่ใช่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผมก็ค่อนข้างก็สูงแหละนะครับลองเอาไปใช้ดู นะครับผม ขอขอเตือนนิดนึงถ้าจะมาเรื่องศาสตร์เรื่องการเสี่ยงเสี่ยงโชคก็อย่าไปทุ่มอะไรสุดตัวให้ ไม่จะทำอะไรก็ให้มีสติ ยังคิดยังทำนิดนึงเอาพอประมาณอย่าเอากิเลสอย่า เอากิเลสเป็นตัวนำนะครับเอาคิดว่าพอพอประมาณ หากับข้งกับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อก็เพียงพอ เดี๋ยวมันจะซึมลึกเข้าไปจนแบบ กลายเป็นรู้สึกว่าเฮ้ย ทุ่มสุดตัวเดี๋ยวจะมาเป็นหนี้เป็นสินกันนะครับผม อ่านะครับ อ่านะครับ และท่านใดที่อยากจะสนใจเรื่องการเรียน ในการวิเคราะห์ดวงชะตาติดต่อเบอร์โทรที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ เช็คเป็นดวงชะตาได้นะครับ นะครับหรือจะเช็คเบอร์โทรส่งเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเชิญเลยนะครับผม ราคาค่าครูก็ผมเป็นกันเอง ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ธรรมดาผมจะดู ค่าครูดวงละห้าร้อยแต่คราวนี้ ก็ช่วงเศรษฐกิจโควิดนะครับผม เอาตามศรัทธาแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปในเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม